เนี่ยแค่ขั้นเลยปักไม่ยากขั้นเดียวหมดเลย
เรียบร้อยเลย เจ้าล่ะไปเอาวิชาให้มัน
<laughs>
เจ้าโบก้อนหลุมนี่เนาะของเจ้านี่
เออ
ท่านเป่าหลุมนี้ นี่ครับ เรียบร้อย ไอ้ที่เปื้อนเปื้อนน่ะหลุมนี้ ใช้เวลาดินขึ้นจักชั่วโมง
ก็โดนกลับไปคืนไง
กลับลงไปขึ้น
เออ
พ่อเครื่องชั่วโมงวะ
ก็
บ่ฮอด
มันก็ไปเร็วๆเลนมันกำลังมีน้ำตอนนั้นน่ะ
โอ้ไปเร็วๆเลย
เลนมันมีน้ำ
ขอไอ้ไปเร็วๆไว้
อันนี้เลนมันเหนียวแล้วเหนียวบ่ไปเด้
<laughs> เดี๋ยว
ไอ้หัวทิ่มหัวตั้มอยู่เลย
เกือบอยู่ด้วย เกือบอยู่ทั้งคู่ ได้เวลาไปเขาติดปิดด่านปิดหยังนี่กลับป่ะนี่
จานเนี่ย
เจ้าอยู่กัมพูชาแม่นติ
เฮ้ย ปอยเปตเขาอยู่พนมเปญ
นะ ว่า กลับบ่สิกลับบ่
กลับทำไมมึง
เขาปิดด่าน
ปิดโลด
เจ้าผ่านช่องใดยามกลับบ้าน
<laughs> ช่องเจ็ด
<laughs>
เจ้าก็ว่าไปด้วยแล้ว
บ่เจ้าก็คือนะมันนะเบิ่งการ
คืออะไรเนาะผมมีดอก
อิหยังก็ เจ้ามีพี่น้องทางพุ่นบ่
ผมมีดอกแต่ว่าผมไปนั่นละ
สมัยตอนเป็นหนุ่มเป็นหยังได้ไปอยู่ แถวชายแดนบ่
ไป
กัมพูชาเฮานี่บ่
บอย
ชายแดนนี่บ่
อยู่ศรีสะเกษ
ก็นั่นล่ะ
บ้านพี่น้อง
ก็อยู่ศรีสะเกษกับชายแดนกัมพูชาน่ะ
บ้านพี่น้อง
บ่
สีขอเพื่อสีขอแม่อยู่ไหน
ยุ คนั้นมีการ
บ่มีดอก
บ่มีปะทะบ่มีหยังตัว
บ่
ฮักกันดีเนาะ ตะกี้เขาว่าไปลาดตระเวนนี่ยืนคนละฝั่งหัวนี่ลิ้นเหล่าสู้กันกินมันแม่นอีหลีติ
แมน
เจ้านึ่งกันเนี่ยกับเจ้าก็ลิ้นเหล่าให้เขากินเนื้อกัน หาเขาเอิ้นกองทัพเอิ้นโตนี่ไปอีกวะนี่
ไปแล้ว
ไปเลยเนาะ
เฮ้ยบ่ต้องเอิ้นออกไปเลย
เตี้ย รักชาติอยู่แล้วเนาะ
รักชาติอยู่แล้ว
เนี่ย ท่านเป่าพร้อม
เดินจนงอแล้วไหม
<laughs>
ปวดเอวไหม
ปวดเอวอีหยังเขาให้นั่งแมคโครเขาไปดำหน้า
โอ้ยนั่งไม่โค้เลยตัวปวดเอว
เลิกงานแล้วเลิกงานแล้ว เปื้อนทั้งคู่นะครับท่านเปาอยู่ตรงนี้ครูไออยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่น
ไปเก็บค่าเลขน้ำผู้ใด
เกือบ
น้ำผมนี่นะ
เกือบอยู่ครับบอกเลย
เดี๋ยวใครเอา
แบบเมื่อสักครู่เนี่ยแต่ว่าตรงนู้นเนี่ยหนักกว่านี้อีก
จักบาทจักบาท
400
แต่นี่ดินขึ้นได้
เดี๋ยวสองสามมือนี่แหละ กระจายขาโอ้ครับ
ตรงนี้มันจะเป็นที่เขาเจาะน้ำนะครับเจาะเอาน้ำฝั่งนี้ให้ไหลไปฝั่งนี้แล้วก็สูบขึ้น นะ แล้วครูไอก็ดินแห้งไปยัดมันก็จะมีโคลนด้วยมันก็เลยดูโหดๆหน่อยเมื่อสักครู่แต่ว่าฝั่งนู้นครับของจริงครับหัวมุมฝั่งนู้น
ไอ้กูมีกูเตอร์ถูกไปเลย
ก็จะเป็นชั้นดินที่มันสูงกว่าระดับ พื้นอยู่ประมาณ2 เมตรนะครับระดับพื้นตัวหนองที่จะขุดลอกเนี่ยก่อนขุดลอกแล้วเนี่ยก่อนขุดลอกมันสูงกว่า2 เมตรไอ้กองเนี่ยเขาโยนมา
เลยกรอบด้วยเองกิ๊กกรอบสั่งเลย สั่งเลย
เราจะขุดลงอีก2 เมตรนะครับ2 เมตร50
ลองเลย
นอนใส่เนี่ย
ตอนนี้ละ
นอนในรถเลยบ่ นึกว่าเป็นเด็ก
ดูเลยดิ
อย่าง
เอาให้ลมหมดเลยไอ้นี่ใหม่
เอาจงไว้แต่อยู่ห่มก่อนคอยลมอยู่ แต่ว่าเอาไว้ให้คอยอยู่ห่มแน่เห็นบอกเจ้าไปมางโลกเห็นอย่างนั้น
<laughs> ตกแกหาย
แปลน <laughs> แปลนไม่ได้เลยดิ
แกด่ามึงไปเห็นยังไง
<laughs>
คอยแนบมาเห็นหรอกสิเล็กแนวก็แนบไปเห็นหรอกหกปัน
เพิ่นสั่งเจ้าวะเพิ่นได้สั่งเจ้าเอาไม่ออกวะ
บ่
เจ้าเฮ็ดเอง
คอยสร้างมันเคียงอะ
<laughs> เออ ก็เลยทื่นเลย
แนบยังก็ไม่เห็นอะ
เดี๋ยว
แนบยังแนบซ้ายแนบขวาก็ไม่เห็นเว้ย
<laughs> เลยคือคันไม้คันมือแท้ว่ะติ
งานบางไอ้เสร็จเลยนี่
เพิ่นว่าเจ้าลอยเฮ็ดเจ้ามาขึ้นแม่นอีหลีติ ทื่นอย่างขึ้นเลย
มันแนมบ่เห็นหรอก หกปันยัง
<laughs> ก็ว่าให้มาเจ้าเอาโฮมจอดรถข่อยหายไปไสเบิดว่ะโอ้ย เนี่ยทั้งแถบเลยเนี่ย
บอดี้ก็เอาความลึก
100 กว่าเมตร
แต่งขอบหน่อยๆแค่นั้นเอง
เหลืออยู่เนี่ยเหลืออยู่ต้นเดียวเนี่ยครับ ต้นกฐินณรงค์เหลือต้นเดียวเนี่ย นอกนั้นทั้งแถบนี้เรียบเลย ท่านเปา เอาไปใช้งานหมดเลย
ปูรับรถปูดู ปูแม่ไปก่อน เราสลัก นี่บอกเลยลากรถแล่นลงไปเลย ดูหายจ้อยเลย
อย่าง
นี่สะ แล้วลงไปล้างรถนะ
อ๋อ
ไปมึงหายเลยเลย ดูให้ไอ้
เขาถามเราแล้ว
วางเลย
ว่าเลิกงานแล้วฟ้าวกลับด่านเขาสิปิดก่อน
เออด่านเขาปิด ด่านเขาปิดแล้ว18 นาฬิกาอันนี้เท่าไหร่ละ
บ่ฮู้
อิหยังเขาจับรับเลยเขาเห็น
บ่ก็รถจอดว่าหันนี่ไปดับเลยได้จังไหน ติดไว้จักหน่อยเข้าใจบ่ ขึ้นมาขึ้นมาข้างบนมันติดนี่ เดี๋ยวฝนตกฝนอย่างนี้จมเลยนี่ จุดนี้แหละครับจุดที่ เจ้า หัวหอป่าเจาะ ติดอยู่ตรงนี้แหละ ดึงตัวเองขึ้นมา รองเท้า โบกเท้าโบก เท้าโบก <laughs> เออนั่นละ <laughs> นี่ครับนี่แหละสภาพ วันแรก เลอะเปื้อน ตัดเป่าจอดไหนตัดเป่า อาจจะอยู่นั่นหรือเปล่า ท่านเปานี่จอดข้างล่างอะแหละ ดูแล้วไม่น่าจะขึ้นมา ท่านเปาก็เนี่ยหลุมนี้ เนี่ย ด้านข้างเนี่ย ดินสมองล้วน
เป็นได้เท่าไหร่ไอ้ ส้นเลยน่ะ
ๆเนี่ยอ่ะ
แล้วมาถึงสายให้เลย ว่าสิไปแจ้ <laughs> ช่วยจัง <laughs> ว่าสิเลย ก็เป็นหยัง ไม่ใจอีหยัง สิใส่เกียร์เดินหน้าเด้